เอาล่ะสวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยผมทำต่อจากคลิปของ 10 สุดยอดดาบเลยนะครับผมก็ในเมื่อคนขอมาเนี่ยผมก็ต้องกล้าจัดให้อยู่แล้วนะครับผม กับ ประเภทต่อไปเลยสำหรับอาวุธก็คือประเภทหอกนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าหากขอกันมาอย่างนี้เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าท้า <laughs> ก็ไม่ใช่นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับผมว่า ในเฟทเนี่ยมันมีหอกอะไรกันบ้างนะครับผมกับคลิปนี้ กับ 10 สุดยอดหอกในจักรวาลของเฟทนะครับ ก็ 10 หอกที่ผมได้คัดมาเนี่ยก็เหมือนกับคลิปก่อนนะครับผมในคลิป 10 สุดยอดดาบเนาะว่าไม่ได้เป็นการจัดอันดับแต่ว่าเป็นการนำ10 สุดยอดเท่าที่ผมคิดว่ามันโหดที่สุดมันดีของมันยังไงเนี่ยเอามาลงในคลิปนั้นนะครับรวมกันนั่นเอง ก็อาจจะมีหอกที่ ใครหลายคนเห็นบ่อยอาจจะมีเห็นไม่บ่อยนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยใครที่มีหอกในใจของตนเองหรือว่ามีหอกที่คิดว่าเก่งที่สุดแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไปด้านล่างได้เลยนะครับผมและเรามาดูกันเลยครับว่า10หอกที่ผมได้คัดมาเนี่ยมีหอกอะไรกันบ้างนะครับ ก็หอกเล่มแรกนะครับผมเป็นหอกของน้องอาร์เทเรียเพนดากอนคลาสแลนเซอร์นั่นเองก็คือหอก Rhongomyniad ครับ ก็หอก Rhongomyniad เนี่ยก็ปรากฏตัวในทั้งเฟสของภาคคาเมรอตครับแล้วก็เราก็เห็น บ่อยๆครั้งเลยเพราะว่าหอกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ใครหลายคนเนี่ยโหยหาอยากให้ผมทำ ประวัติของหอกนี้มากๆเลยนะครับผมแต่ที่ผมยังไม่ทำเนี่ยก็เพราะว่า มันมีปัจจัยภายนอกมากพอสมควรนะครับผมที่ทำให้ ผมเนี่ยไม่สามารถทำหอก Rhongomyniad ได้ หอก Rhongomyniad ครับเป็นหอคอยแห่งแสงที่ยึดชั้นของโลกเอาไว้นะครับผมสิ่งของชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้สำหรับการเป็นอาวุธเพื่อโจมตีนะครับเพราะว่านะครับที่เราเห็นกันเนี่ยเป็นหอกเนี่ยมันเป็นเพียงแค่รูปร่างของเงานะครับผม เป็นเงาที่สะท้อนออกมาจากรูปร่างที่แท้จริงเท่านั้นนะครับ คนก็อาจจะงงกันนะครับว่า Rhongomyniad เนี่ยสุดท้ายแล้วมันเป็นเสาหรือว่ามันเป็นหอกนะครับผม ในขั้นต้นแล้วมันก็เป็นหอกนะครับเท่าที่เราเห็นกันก็เป็นหอกแห่งแสงหอกศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ แต่ว่ารูปร่างที่แท้จริงของมันน่ะมันเป็นเสาแห่งแสงสว่างนะครับ ที่เป็นเสาที่ยึดทั้งสองด้านของโลกเข้าด้วยกันครับก็คือชั้นของนอกโลกแล้วก็ชั้นของด้านกลับของโลก ชั้นนอกโลกเนี่ยเป็นชั้นของความเป็นจริงครับส่วนด้านกลับของโลกเนี่ยเป็นชั้นของภาพลวงตานั่นเอง จะพูดได้ว่าหอก Rhongomyniad เนี่ยเป็นหอกในระดับของพระเจ้าเลยนะครับผมเป็นอุปกรณ์ระดับของพระเจ้าเลย ที่หอกนี้นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหอกแห่งจุดจบ เป็นแสงแห่งการทำลายล้างที่จะลงมาจากสวรรค์เพื่อลงทัณฑ์สิ่งชั่วร้ายที่อยู่บนโลกใบนี้นั่นเองก็ที่เราเห็นน้องอาร์เทเรียเพนดากอนใช้กันนะครับผมมันไม่ใช่พลังที่แท้จริงของ Rhongomyniad เลยแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าพลังดั้งเดิมของหอก Rhongomyniad เนี่ยมันรุนแรงกว่านั้นเยอะมากๆเลยนะครับด้วยความที่เป็นเสาที่ยึดโลกทั้งโลกเอาไว้นะครับผม พลังที่เราเห็นกันเนี่ยแค่ประมาณ 30 เท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้เต็มที่เนาะ ก็เรากันไปกับหอกอันต่อไปเลยดีกว่า หอกเล่มที่2นะครับที่ผมได้นำมาก็คือหอก Gáe Bolg ครับก็คือเป็นหอกของพี่หมาคูฮูลินของเรานี่เองก็คนใช้หอก Gáe Bolg เนี่ยก็มีทั้งคูฮูลินคูฮูลินอัลเตอร์สกาฮะบ้างหรือว่าใครหลายคนนะครับผมก็มีการใช้หอก Gáe Bolg เนี่ยอย่างบ่อยครั้งเลยเพราะว่าด้วยความที่เป็นหอกที่มีชื่อเสียงอะเนาะใครๆเขาก็อยากใช้กัน โดยหอก Gáe Bolg ต้องสาปนี้นะครับผมเป็นหอกที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยราชินีดินแดนแห่งเงาชื่อว่าซากาฮะนะครับ ก็หอกนี้นะครับหอก Gáe Bolg เนี่ยถูกสร้างจากชิ้นส่วนของสัตว์อสูรตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าคูริตนั่นเองนะครับผม แล้วก็ซากาฮะเนี่ยก็ได้ตัดแต่งมันจนกลายเป็นหอกสีแดงๆนั่นแหละ หอกนี้นะครับผมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงที่ว่ามันมีวิธีการใช้2วิธีที่แตกต่างกันนะครับวิธีการแรกเนี่ยเป็นการใช้แบบต่อสู้กับบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับที่สามารถแทงเข้าหัวใจของเป้าหมายโดยที่ไม่พลาดเป้านั่นเองก็หอกนี้นะครับไม่ว่าศัตรูเนี่ยจะหนีไปทางไหนหนีไปที่ไหนก็ตามเนี่ยหอกนี้เนี่ยเมื่อเปิดใช้งานมันแล้วนะครับ มันจะพุ่งตรงไปหาหัวใจของเป้าหมายแบบไม่ย่อท้อไม่ลดละเลยนะครับผม ส่วนอีกความสามารถหนึ่งของหอก Gáe Bolg เนี่ยก็คือความสามารถประเภทแบบจู่โจมแบบกลุ่มนะครับผมเหมือนกับการที่เราขว้างนิวเคลียร์หรือว่า ยิงอาวุธเวทมนต์ไปนะครับที่มีพลังทำลายที่รุนแรงมากๆแล้วก็มีรัศมีการทำลายที่กว้างพอสมควรเลยนะครับผม โดยทักษะที่2ของมันนะครับว่ากันว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สืบเชื้อสายมาจากหอกกุงเนียของเทพโอดินเลยทีเดียว มีไงครับก็ถือว่าโหดพอสมควรนะครับกับหอก Gáe Bolg นั่นเอง หอกเล่มที่3นะครับที่ผมได้นำมาในคลิปนี้ก็คือหอก Vasavi Shakti ครับผมเป็นของกันนะแล้วก็ดั้งเดิมเนี่ยเป็นของพระอินทร์นะครับผม ก็หอกนี้เนี่ยเป็นหอกที่น่าจะเป็นหอกที่โหดสุดๆแล้วแหละในบรรดาหอกเท่าที่มีมา ก็หอกนี้นะครับมาพร้อมกับ Noble Phantasm ประเภทต่อต้านพระเจ้าแล้วก็ประเภทต่อต้าน โลกแล้วก็แบบดวงจันทร์อย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลย ก็หอกนี้นะครับกันนะเนี่ยได้รับมาจากพระอินทร์เนาะโดยการที่แลกกับชุดเกราะทองคำแล้วก็ต่างหูทองคำไปเพื่อที่จะได้หอกนี้มานั่นเอง ก็หอก Vasavi Shakti ครับมันเป็นหอกแห่งหายนะเลยหอกมรณะเลยที่สร้างขึ้นมาจากสายฟ้าที่สามารถโจมตีได้เพียงแค่ครั้งเดียว ก็คือถ้าใช้แล้วก็ไม่มีให้ใช้ซ้ำนั่นเอง แต่ว่าพลังของมันนะครับต่อให้ใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็มีพลังพอที่จะสังหารเหล่าทวยเทพได้ด้วยตัวของมันเอง แต่ลักษณะการใช้ของหอก Vasavi Shakti ของกันนะก็คือกันนะเนี่ย ต้องสูญเสียพลังป้องกันอันมหาศาลของเกราะทองคำแล้วก็ต่างหูทองคำไปเพื่อที่จะแลกกับพลังโจมตีอันมหาศาลของหอก Vasavi Shakti นี้ ก็มันเป็นการแลกที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าจากเท่าที่ผมเล่าในคลิปของ Vasavi Shakti นะว่าการถอดเกราะของกันนะเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ทำกันได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าเมื่อแลกกับพลังการโจมตีอันมหาศาลที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่ามันก็ถือว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ถือว่ามันแรงพอสมควรเลยนะ ต่อให้เรานะครับไม่ต้องพูดถึงความสามารถเมื่อปล่อยชื่อจริงของมันนะครับหอกนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถเป็นหอกแห่งเทพเลยนะครับที่รูปร่างเนี่ยก็สวยก็เท่มีการตกแต่งที่หรูหราแล้วก็ ตัวหอกเนี่ยก็เป็นของที่มันสุดยอดอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย หอกเล่มที่4นะครับที่ผมได้นำมาก็เป็นของตัวละครขวัญใจใครหลายคนเลยเป็นไวฟุของใครหลายคนเลยครับ หอกของ Astolfo Trap of Argalia นั่นเอง ก็หอก Trap of Argalia เนี่ยเราก็จะเห็นในภาคของ Fate Apocrypha นะครับที่ Astolfo เนี่ยเอามาใช้จัดการกับไอ้ Berserker ข้างนั่นแหละ ที่แทงปุ๊บแล้วก็ชิ้นส่วนหายฟับนะฮะก็เป็นหอกที่ดีนะ ก็หอกนี้นะครับเป็นหอกสีทองอันวิจิตรงดงามงดงามแบบชิบหายเลย ที่เป็นของอากาเรียนั่นเองอัศวินแล้วก็เจ้าชายของคาเทนั่นเอง ซึ่งต่อมานะครับแอสโตโฟเนี่ยได้นำหอก Trap of Argalia เนี่ยมาเป็นหนึ่งในสมบัติของตนเอง ก็หอกนี้นะครับเป็นลักษณะของหอกแบบทหารม้านะครับที่ทหารที่อยู่บนม้าเนี่ยเขาจะถือหอกอันใหญ่ๆนะครับแล้วก็ให้ม้าวิ่งเนี่ยแล้วก็หอกเนี่ยมันก็จะแทงแบบรวดเร็วมากๆแล้วก็แหลมมากๆก็ความสามารถของหอกนี้นะครับที่ทำให้มันกลายเป็นหอกที่สุดยอดก็คือ เมื่อแทงโดนปลายของหอกนะครับเมื่อหอกนี้แทงเข้าไปแล้วเนี่ย ในชิ้นส่วนของส่วนนั้นนะครับผมมันจะหายไปในความว่างเปล่าเลยทำให้ไม่สามารถนั่นแหละไม่สามารถใช้งานได้แล้วก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้นั่นเองเหมือนกับถ้าหากแทงขาขาก็จะหายไปในความว่างเปล่าเลยแต่ก็จะไม่มีเลือดหรือว่าอะไรออกมานะครับมันจะเหมือนกับว่าชิ้นส่วนนั้นน่ะถูกส่งไปอีกมิติหนึ่งชั่วคราวนะครับผม แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ถ้าแทงโดนแบบพวกแขนพวกขาเงี้ยความสามารถในการต่อสู้เนี่ยก็จะลดลงอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ไม่เพียงแค่นั้นนะครับหอก Trap of Argalia เนี่ยยังสามารถแทงทะลุการป้องกันหรือว่าแทงทะลุเวทมนต์ได้ด้วยนะครับก็ทำให้นะครับหอกนี้เนี่ยมีความสามารถที่เอาเรื่องพอสมควรแต่ว่าความสามารถในการฆ่าคนของหอกนี้ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทดแทนด้วยความสามารถที่ OP พอสมควร ก็หอกเล่มที่5นะครับผมจะขอเล่าเป็น2หอกพร้อมกันในทีเดียวแล้วกันเพราะว่าหอกนี้เนี่ยมันเป็นประเภทหอกคู่นั่นเองที่ตัวคนใช้เนี่ยก็คือเดียมุตโอเดนานะครับเป็นคนครอบครองอยู่แล้วก็เวลาใช้เนี่ยก็จะถือหอก2เล่มนี้คู่กันก็คือหอก Gáe Dearg แล้วก็ Gáe Bolg นั่นเอง ผมเลยเอามาทำมันคู่กันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากหอกสีแดงก่อนนะครับก็คือหอกสีแดง Gáe Dearg กุหลาบแดงแห่งการไล่ เป็นหอกปีศาจสีแดงที่มีความยาว2เมตรนะครับ ก็หอกสีแดงหอกปีศาจสีแดงเนี่ยเดียมุดได้รับมาจากพ่อบุญธรรมของตนเองนะครับที่มีชื่อว่าแองกัสออกนั่นเอง ความสามารถของหอก Gáe Dearg เนี่ยเป็นความสามารถประเภท passive นะครับที่จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแบบไม่ต้องมีการเรียกชื่อเนี่ยมันก็ถึงไม่ต้องเรียกชื่อมันเนี่ยมันก็สามารถใช้งานความสามารถของมันได้ โดยหอกสีแดง Gáe Dearg เนี่ยมีความสามารถในการแทงทะลุผ่านสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเวทมนต์นะครับ ก็อย่างเช่นพวก Invisible Air หรือว่าอะไรต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเวทมนต์เนี่ยเกราะเวทมนต์ของน้องอาเทเรียก็ ถูกแทงโดยหอกเล่มนี้แหละ การแทงแต่ละครั้งนะครับอาจจะไม่ได้รุนแรงมากอะไร อาจจะไม่สามารถสลายเวทมนต์ได้ในทีเดียว แต่ถ้าหากแทงเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเวทมนต์ที่ครอบคลุมอยู่หรือว่าเวทมนต์ป้องกันเนี่ยก็สามารถสลายหายไปได้ ก็ต้องแทงย้ำหน่อยนะครับ ก็หอกนี้ก็ไม่ได้ฉูดฉาดอะไรมากมายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเป็นอาวุธสำหรับการฆ่าคนเนี่ยหอกนี้เนี่ยอยู่ในเบอร์ต้นๆเลยนะครับสำหรับอาวุธที่เหมาะแก่การฆ่าคนนะครับ ต่อไปก็พูดถึงหอกสีทองกันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือหอก Gáe Bolg นั่นเอง หอกสีทองอันนี้ก็คือหอกกุหลาบเหลืองแห่งความตายนะครับ เป็นหอกต้องสาบยาว 1.4 เมตร ซึ่งมีความยาวน้อยกว่าหอก Gáe Dearg พอสมควรเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับว่าหอกชิ้นนี้เนี่ยหอกเล่มนี้เนี่ยเดียมุดนะครับก็ได้รับมาเป็นของขวัญเหมือนกันจากมานานันแมคคลี ก็เหมือนกับหอก Gáe Dearg เลยนะครับ หอก Gáe Bolg เนี่ยมีความสามารถเป็น passive นะครับที่ต่อให้ไม่ต้องเรียกชื่อมันมันก็ใช้ความสามารถของมันได้ โดยอัตโนมัติ โดยหอกนี้นะครับจะปล่อยคำสาปแห่งความตายทันทีเลยนะครับ เมื่อโจมตีใส่ศัตรู โดยศัตรูนะครับจะไม่สามารถรักษาบาดแผลที่ถูกหอก Gáe Bolg เนี่ยแทงไปได้ ซึ่งก็จริงอยู่นะครับว่า แทงไปเนี่ยบาดแผลบางครั้งอาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมาก แต่ว่าเลือดก็จะไหลออกมาไม่หยุดเลย ยิ่งถ้าหากแทงเป็นแผลฉกรรจ์แล้วเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงว่าแบบ เลือดที่จะไหลออกมาเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหน เพราะว่าในภาคของ Fate Zero เนี่ยน้องอาเทเรียเนี่ยถูกแทงไปแค่นิดเดียวเอง แต่เลือดก็ไม่หยุดไหล ถ้าหากโดนแทงแบบทะลุเลยเนี่ย ไม่อยากคิดสภาพเลยนะครับว่าเลือดเนี่ยแป๊บเดียวหมดตัวตายแน่นอน แต่ถึงแม้นะครับว่า แค่แทงแผลเดียวเนี่ยอาจจะไม่ถึงตาย แต่ถ้าหากแทงหลาย ๆ แผลเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับว่าใครจะตายนะครับ ก็หอก Gáe Bolg เนี่ยหลักการใช้ของมันอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดอะไรมากเหมือนหอก Gáe Dearg เลย แต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของอาวุธสำหรับการสังหารการฆ่าแล้วเนี่ย อันนี้ก็อยู่ในเบอร์ต้นๆพอๆกับหอก Gáe Dearg เลยนะครับ มาถึงหอกเล่มที่ 6 แล้วนะครับผมก็เป็นหอกระดับพระเจ้าเลยทีเดียว ที่มีการกล่าวถึงใน Fate/Grand Order อยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้มีโผล่ออกมาให้เราเห็นบ่อยสักเท่าไหร่ เป็นหอกของเคนิสครับหรือว่าไคนิสซึ่งผมชอบเรียกนางว่าเคนิสตลอดเลย ก็เคนิสที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือนักรบแล้วก็ทรราชนะครับในตำนานของกรีก ส่วนหอกที่ผมจะพูดก็คือหอก Sea of God Trident นั่นเองหรือว่าหอกตรีศูลของเทพสมุทรโพไซดอน ก็หอกนี้นะครับมีชื่อว่า Poseidon Blessing นั่นเองหรือว่าพรของโพไซดอน หรือว่าความโปรดปรานของเทพเจ้าแห่งทะเลนะครับผมก็มีชื่อเรียกหลายชื่อพอสมควร หอกนี้นะครับไม่สามารถวัดระดับได้นะครับว่าอยู่ในระดับไหนเพราะว่า มันเป็นหอกของเทพอะเนาะเทพสมุทรเลยนะ ซึ่งหอกอันนี้นะครับแบบ Poseidon Blessing เนี่ยเป็น หอกประเภทแบบตรีศูลนะครับเป็นของโพไซดอนนั่นเองเทพแห่งทะเลเทพแห่งสมุทร ซึ่งหอกนี้นะครับมีความสามารถในการมอบพรแล้วก็มีการคุ้มครองที่คล้ายกับพลังป้องกันนะครับให้แก่ผู้ที่ถือครองมัน ซึ่งมีความสามารถในการป้องกันที่สุดยอดมากๆเลย แล้วก็ยังได้รับความสามารถแล้วก็ยังได้รับพรจากเทพสมุทรอีกด้วย ก็เคนิสนะครับบรรยายถึงพลังของมันว่ามันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เดิมทีเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมอำนาจแห่งท้องทะเลทั้งหมดเลย ทั้งควบคุมปลาควบคุมน้ำควบคุมอะไรต่างๆ อะไรที่อยู่ในทะเลนะครับหอกนี้เนี่ยสามารถควบคุมได้อย่างดั่งใจนึกเลย แต่เคนิสบอกว่านะครับพลังดังกล่าวเนี่ยพลังแห่งการควบคุมทะเล พลังอำนาจของทะเลเนี่ยมันมากเกินไปมากเกินกว่าที่ตัวเคนิสเองเนี่ยจะสามารถใช้ได้นะครับผม ถ้าหากเคนิสเนี่ยใช้พลังนี้แบบเต็มที่นะครับท้ายที่สุดแล้วเธอก็จะตายนั่นเอง นั่นแหละครับพลังมันก็โหดประมาณนั้นนะครับผม ก็มันเป็นอาวุธของเทพอะเนาะ ก็หอกนี้ก็อาจจะเป็นหอกอันนึงนะครับที่เทียบเท่ากับ Vasavi Shakti เลยนะครับผมก็หอก Vasavi Shakti นะครับก็เป็นหอกของเทพสายฟ้าที่สามารถทำลายอะไรก็ได้ให้หายเป็นฝุ่นผง แต่หอกตรีศูล Blessing เนี่ย Poseidon Blessing เนี่ยสามารถควบคุมทะเลได้ดั่งใจเลยนะครับนั่นแหละพลังของมัน ก็หอกเล่มที่7นะครับเป็นหอกของบรุนฮิลนั่นเองนะครับหรือว่าบรุนฮิลโลมาเทีย ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หอกหรอกมันเป็นแค่ความสามารถแต่ว่ามันมีการกล่าวถึงหอกนะครับผมก็เลยเอามาด้วยพอสังเขปนั่นเอง ก็หอกนี้นะครับเป็นหอกแห่งความรักแล้วก็ความเกลียดชังของบรุนฮิล ซึ่งมันนะครับจะแสดงออกถึงความรักแล้วก็ความเกลียดชังลึกซึ้งของบรุนฮิลที่มีต่อซิกเกิดนั่นเอง ซึ่งความรู้สึกต่างๆนานาของบรุนฮิลเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนเป็นหอกในตำนานนั่นเองหอกนี้แหละ ก็หอกเล่มนี้นะครับหอกของบรุนฮิลเนี่ย มันจะมีความสามารถนะครับที่มันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นแล้วก็หนักขึ้นด้วยตามความรักของบรุนฮิลนั่นเองยิ่งบรุนฮิลนะครับรักมากเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนักก็จะเยอะขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ว่ากันว่านะครับเมื่อใกล้จุดสูงสุดของความรักแล้วเนี่ยหอกนี้นะครับจะมีน้ำหนักมากถึง 5,000 กิโลกรัม และพลังของหอกนะครับเมื่อถึงจุดสูงสุดของความรักของบรุนฮิลแล้วเนี่ย ว่ากันว่านะครับสามารถฆ่าเทพธิดายังได้เลยนะครับผม ก็จริงอยู่ที่ว่านะครับว่าหากไม่มีความรักที่มากพอหรือว่ามากจริงๆเนี่ยหอกนี้เนี่ยจะไม่สามารถแสดงพลังที่แบบสามารถฆ่าเทพได้นะครับผมแต่ว่าโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยหากมีความรักอยู่พอสมควรแล้วเนี่ยหอกนี้ก็จะใหญ่แล้วก็หนักพอสมควรเลยที่มันไม่ใช่ใครก็สามารถใช้ได้นะครับผม น่าจะเป็นหอกที่มีไว้สำหรับบรุนฮิลเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับผม ก็หอกเล่มที่8ที่ผมได้นำมาในคลิปนี้ก็คือหอกของปราวตีครับที่มีชื่อว่า ตรีสุลาศักติหรือว่าตรีศูลศักติครับ ก็ปราวตีนะครับเราก็รู้จักกันอยู่ว่าเป็นเทพีแห่งความงามนะครับที่ ใครเนี่ยก็สามารถลุ่มหลงตาบอดได้นะครับผม แล้วก็สามีของเธอเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะครับก็คือพระศิวะนั่นเองเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างแล้วก็การสร้างของอินเดียนั่นเองนะครับสามีเธอก็ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควร ก็ตรีสุลาศักตินะครับก็เป็นตรีศูลของฮินดูนะครับผมเป็นของพระอิศวรนั่นเองก็เป็นหอกที่สุดยอดพอสมควรแล้วก็เป็นหอกระดับพระเจ้าเลย พลังของมันนะครับก็อยู่ในระดับเดียวกับอาวุธของเทพเจ้าเลยนะครับก็เอาจริงๆแล้วนะครับตรีสุลาศักติของปราวตีที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นรูปแบบที่ดัดแปลงออกมานะครับจากอันเดิมพอสมควรเพราะว่า ปราวตีเนี่ยดัดแปลงให้มันเป็นตรีศูลแบบส้อมเสียงนั่นเองเพื่อให้เหมาะกับรสนิยมของตัวเองนั่นแหละ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รูปร่างอย่างนี้หรอกแต่ว่าปราวตีเนี่ยอยากให้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ารสนิยมของตนเองแค่นั้นแหละ ก็หอกนี้มีความสามารถอยู่พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไล่เวทสายฟ้าขนาดใหญ่เพื่อโจมตีหรือว่าจะเป็นการมอบการป้องกันที่ดีมากๆเนี่ยให้กับผู้ใช้มันนะครับ ดังนั้นเนี่ยหอกนี้ก็เลยเป็นหอกที่ถือว่าดีพอสมควรเลย หอกเล่มที่9นะครับที่ผมได้นำมาในคลิปนี้ก็คือหอกของโรมูลัสนะครับผมก็ไม่ใช่โรมูลัสครินุสนะครับผมก็ เป็นโรมูลัสอีกอันหนึ่งนะครับผม ก็หอกนี้นะครับมีชื่อว่าแมกนาโบลูลัสแมกนัมนั่นเอง จริงๆแล้วผมอาจจะอ่านผิดก็ได้แหละก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็หอกนี้นะครับเป็นหอกสมบัติแห่งชาติเลยนะครับที่ถือครองโดยโรมูลัสนั่นเองถือได้ว่ามันเทียบเท่ากับต้นไม้ใหญ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของกรุงโรมเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะเรียกหอกนี้ว่าหอกแมกนัมแล้วกันนะครับผม ก็หอกแมกนัมนี้นะครับมีความสามารถในการจัดการกับพืชได้นะครับ ก็เมื่อเรียกชื่อจริงของอาวุธชิ้นนี้นะครับหอกแมกนัมเนี่ยมันจะทำการแปรเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยให้หอกเนี่ยกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ เพื่อสร้างรูปลักษณ์ในอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตของเมืองหลวงของจักรวรรดิโรม แล้วก็เมื่อกลายเป็นต้นไม้แล้วเนี่ยมันจะล้างเป้าหมายออกด้วยกระแสคลื่นที่รุนแรงนั่นเอง ก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมความสามารถของหอกนี้ก็คือเมื่อเปิดใช้งานมันแล้วนะครับ มันจะ งอกต้นไม้จำนวนมากมายมหาศาลที่อยู่ล้อมรอบนะครับเพื่อมาโจมตีได้ด้วยนะครับผม มันกับเป็นการกระตุ้นการเติบโตของต้นไม้นั่นเองแบบให้ต้นไม้พุ่งทะลุออกมา ก็หอกแมกนัมของโรมูลัสเนี่ยถือได้ว่าเป็นหอกแห่งการเริ่มต้นเลย แล้วก็ในทางตรงข้ามเนี่ยหอก Rhongomyniad ของน้องอาร์เทเรียเพนากอนเนี่ย จะเรียกได้ว่าเป็นหอกแห่งการสิ้นสุดนั่นเองเป็นขั้วตรงข้ามกันนะครับ ก็หอกเล่มสุดท้ายในคลิปนี้นะครับก็คือหอกของฟินแม็กครัมฮิลนั่นเอง ก็บุรุษผู้นี้นะครับที่มีชื่อว่าฟินหรือว่าฟิออนเนี่ยก็เป็นบุรุษแล้วก็นักรบผู้ยิ่งใหญ่เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่มากๆที่มีการสร้างวีรกรรมมากมายเลยนะครับแล้วก็ปาฏิหาริย์มากมายเลย แต่เราก็ไม่ได้พูดถึงประวัติของเขานะครับถึงแม้ประวัติของเขาเนี่ยจะดีแค่ไหนก็ตามนะครับเราจะพูดถึงอาวุธที่เขาใช้นั่นเอง ก็หอกนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือหอกแม็กอันลุยหรือว่าแม็กอันลุอินก็หอกนี้นะครับเป็นหอกวิเศษนั่นเองที่มีความยาวประมาณ2เมตรหรือมากกว่านั้นนั่นเอง หอกนี้นะครับจำเป็นต้องถือ2มือนะครับเพื่อที่จะใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเอง โดยหอกนี้นะครับที่มันสุดยอดก็คือมันมีความสามารถในการโจมตีอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยังสามารถลบล้างการชะงักทางจิตใจหรือว่าการรบกวนทางจิตใจได้ด้วย ที่เมื่อแบบเจอกับ servant ประเภทแบบคำสาปหรือว่าการใช้เสน่ห์ลุ่มหลงอย่างเงี้ย ตัวของผู้ใช้หอกเล่มนี้นะครับจะไม่เป็นอะไรเลย ก็หอกเล่มนี้นะครับเป็นหอกวิเศษที่จะไม่พ่ายแพ้ให้กับความชั่วร้ายใด ๆ เลย ซึ่งหอกเล่มนี้นะครับมักจะถูกมองว่าเป็นหอกเอาไว้สังหารเทพเจ้านั่นเองหรือว่าหอกระดับเทพเจ้า และไม่เพียงแค่ที่ผมพูดไปนะครับ หอกนี้ยังมีความสามารถในการยิงกระแสน้ำได้ด้วย สามารถควบคุมกระแสน้ำได้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีพลังในการควบคุมน้ำได้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็สุดยอดพอสมควรเลยสำหรับหอกเล่มนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 สุดยอดหอกนะครับที่ผมได้นำมาในคลิปนี้ ก็อาจจะเป็น 11 ก็ได้แหละ ถ้าหากไม่นับหอกคู่นั่นเอง ก็ในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านออกเสียงหรือว่าการพูดชื่อท่านั้นท่านี้นะครับผม ถ้าหากผมพูดผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านั่นเอง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ